คือพวกเธอกำลังจะเฮ็ดหยังอยู่
ใช่ ถ้าบอกว่าออกไปดีๆแล้ว ถ้าจะออกไปแล้วก็คือให้มันจบ แต่พวกเธอไม่จบนะ
แม น นี่คือกำลังทำอะไรอยู่ มันเหมือนกบฏชัดๆ เหมือนที่จะล่มอีหยังสักอย่าง อันนี้เขาบอกว่าเด้ถ้าคุณไม่ชอบคุณอยู่ไม่ได้ แค่มาบอกว่า
หนูขอลากลับบ้าน
หนูขอลากลับบ้าน
เหตุผลร้อยพันที่คุณจะพูด
แมน แล้วก็คุณออกไป คุณจะไปทำอะไรคุณก็ไป แค่มาบอกแล้วคุณก็ออกไป ถามว่าตอนนี้ก็อาจอาจจะรู้สึกบ่ดี อาจจะรู้สึกบ่มากก็เลยออกไป และถามแน่ว่า คือบ่คิดเรื่องที่มันดีก็มีอยู่ บางคนว่าผู้ใหญ่บ้านบ่มักผู้ใหญ่บ้าน การเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่น เจ้ากี้เจ้าการนู่นนี่นั่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขามา ทุกคนบ่คือเก่าแล้วคุณเคยปรึกษาเราเคยพูดกับเราไหมเราถามแน่เรื่องที่คุณว่ามันบ่คือเก่า คุณอาจจะบ่ได้อยู่สบายบ่ได้อยู่อันนี้คือเก่าแต่มันไม่ได้กดดันคุณถึงขนาดนั้น
แล้วแพรวพราวไม่เคยไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของพวกคน พวกคุณ สักคน มีแต่ อืม เดี๋ยวหาว่า
ถ้าว่ามาก้าวก่ายว่าเรื่องบ่ดีนู่นนี่นั่นที่พวกเธอบ่มักแล้วคือบ่ถามแน่ว่า ถ้าไม่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บ่มี YouTube เด้ไผสิมาผลักดันพวกเธอ
ว่าเขาทำ
ถ้าบ่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พวกเธอก็บ่มีชื่อเสียง พวกเธอสิขายของได้ปานนี้บ่อยากขายหยังก็ได้ขาย เพราะว่าถาม เอฟ ซี แล้วขายบัตร ถ้าบ่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิขายได้หลายปานนี้บ่
แต่ก่อนคนกับเบิงแพรวพราวอยู่ พี่น้อง
ถามว่าดูแพรวพราวน่ะก็ดู
ในส่วนหนึ่ง
คือ เอฟ ซี น่ะมันก็เอื้อกันเบิด
ใช่ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าดูแพรว
แมน
อืมนั่นล่ะ
มันฐาน เอฟ ซี มันก็เอื้อกันหมดนั่นแหละ แต่ว่าคือจุดเริ่มต้นการทำการผลักดัน การทำกลุ่มปิด การทำไลฟ์สด คนมาบอกมัก ถามแน่พวกเธอไลฟ์สด คนเบิ่งเท่าใดผู้ใหญ่บ้านไลฟ์สด คนเบิ่งเท่าใด การไลฟ์สดการทำงานมันมีเสน่ห์กว่ากัน อย่าคิดว่าเขามีเงินแค่เงินไลฟ์สดเป็นล้าน อย่าคิดว่าเขาจะยั่งหลาย คือบ่คิดในว่าการลงทุนแต่ละปีมันหมดไปกี่ล้าน ว่ามาแจกแจงให้ลูกน้องนี่อ้าวเบิดสี่ห้าแสน เหลือเครื่องนึงเอาไปเฮ็ดอีหยัง คือบ่ถามเนี่ยว่าก่อนจะฮอดมือไลฟ์สด เขาเลี้ยงอาหารการกินพวกเธอเท่าใดนะเท่าใด เขาลงทุนอะไรบ้าง ก่อนที่จะมาเป็นวงนี้
เขาก็ยังมองว่าหัวหน้าได้เยอะไง